ต่อไปก็จะเป็นการตอบคำถามด้วยลายมือนะครับ คำถามแรกที่ถามเลยก็คือจะมีลูกไหม สำหรับเรื่องของลูกขอบอกก่อนว่าเรื่องสถิติเรื่องลูกเนี่ยมันอาจจะยังไม่ชัดเจนนะ แต่ถ้าเกิดให้ตอบตามตำราก็บอกได้ว่ามีนะครับ มีโอกาสได้ลูกชายตามเส้นนะ ตามเส้นมีโอกาสได้ลูกชาย แต่ว่าได้เมื่อไหร่ตัวนี้ยังไม่รู้ คำถามที่สองก็คือจะรวยไหม สำหรับลักษณะของเส้น วาสนาในมือนะ ถามว่าพี่จะรวยไหม อันนี้ก็บอกได้ว่าพี่มีกินมีใช้จ่ายสบายใจนะ ตามจุดเนี้ยเขาบอกว่ามีเงินกินใช้จ่ายสบายใจ ส่วนคำว่ารวยไหมมันคงไม่รวยแบบ เหมือนคนรวยๆอ่ะ มันก็พูดยาก แต่ว่าถ้ามองเรื่องการเงินการงานเนี่ย ยังไงก็มีกินมีใช้ไม่อด ถือว่ามีความสุขในการใช้จ่ายหารายได้ การงานการเงินการลงทุนเนาะ อันนี้จะดูให้เป็นประมาณการรายปี ปัจจุบันพี่อายุ 46 แถวนี้ การงานการเงินก็ถือว่าเป็นไปในลักษณะของ มีได้เรื่อยๆ แต่ไม่ได้ตามเป้าที่ตั้งไว้ ในช่วงอายุ 46 47 แต่พอไปถึงช่วงอายุ 49 นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่การงานการเงินจะดี ถ้าคิด หรือว่าอยากจะทำจะสร้างอะไรในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะแก่การลงทุน เสริมสร้าง แต่ว่ามีจุดที่ต้อง สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ อาจจะต้องบริหารจัดการให้ดีหน่อย เพราะว่า มันมีโอกาสที่ว่าเราทำเยอะแต่ว่าเหลือเก็บน้อยนะ อันนี้มาจากมันมีเหตุที่ต้องจ่าย ในจุดนี้ถ้าเกิดเราบริหารจัดการดีเงินมันก็จะเหลือเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ อีกทีหนึ่งก็มีเกณฑ์ประมาณนี้ประมาณช่วงอายุ 65 ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินที่ดีในช่วงนั้นอีกทีหนึ่ง โอเค อันนี้จะตอบคำถามโดยใช้จักรราศีนะครับ คำถามแรกก็คือจะรวยไหม สำหรับคำถามแรกเนี่ย มันก็จะมีดาวบอกนะว่า ความคิดที่อยากจะผลักดันพัฒนาเนี่ย มันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเป็นคนที่มีแรงขับ ในการจะสร้างสรรค์หรือว่าผลักดันตัวเองเนี่ยค่อนข้างดี แต่ว่าตัวแรกก็คือดาวของการเงินนะครับ เกี่ยวกับการหล่อเลี้ยงการประกอบอาชีพทำมาหากินเนี่ย เป็นดาวที่ บอกได้ว่ามันก็หากินได้ แบบค่อนข้างจะสบายใจนะ แต่ว่า ในการทำมาหากินเนี่ยมักจะมีปัญหามีอุปสรรคอยู่เรื่อยๆ เรียกว่าต้องต่อสู้อยู่ แม้ว่าจะไม่ได้เหนื่อยหนักนัก แต่ก็จะมีปัญหาเข้ามาทำให้รู้สึก อึดอัดใจบ้างนะครับ จุดที่2ก็คือ พวกเงินสะสมเงินลงทุนอะไรพวกนี้อย่างเก็บออมเพื่อให้งอกเงยเนี่ย ตัวนี้ก็บอกไว้ว่าทำได้นะครับ แต่ก็ได้ไม่มากนัก จุดที่3ก็คือเงินกินใช้จ่าย เกี่ยวกับเรื่องของหาความสุข อย่างเช่นซื้อของที่อยากได้ ซื้อมาทำ กิจกรรมอย่างเช่นจักรยานพี่อย่างเงี้ย มันก็จะมีในจุดเนี้ยให้ซื้อให้ใช้จ่ายได้อยู่เสมอๆ จุดที่3เรื่องของที่ดินทรัพย์สินนะครับ ที่ดินทรัพย์สินตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเด่นนัก เพราะฉะนั้นดาวที่เด่นๆจริงๆก็จะเป็นดาวศุกร์ที่บอกเกี่ยวกับเรื่องของเงินกินใช้จ่าย ที่ซื้อความสุขความสำราญอะไรพวกนี้ เป็นอะไรที่ดีมาก แต่ส่วนอื่นๆถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติธรรมดานะครับ ไม่เสียหาย เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่ารวยไหมก็ถือว่าเป็นคนที่อยู่ในระดับกลางๆของสังคมนะ ไม่ได้ลำบากยากจนลักษณะนั้น ส่วนคำถามที่2ก็คือจะมีลูกไหมสำหรับเรื่องของลูกเนี่ยก็จะดูที่ภพปุตตะนะลูกหรือว่าบริวารลูกน้องเนี่ย ภพปุตตะไปวินาศมาลาภะ สิ่งที่เห็นก็คือ โอกาสที่จะมีลูกมีได้นะครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ มีความวุ่นวายในการดำเนินการ ค่อนข้างมาก เพราะว่า ตัวปุตตะมาวินาศเนี่ยในความหมายวินาศอาจจะหมายถึงความวุ่นวายหรือว่าความปั่นป่วนด้วย โดยเฉพาะมันเป็นดาวราหูนะครับ เป็นดาวที่ไม่แน่ไม่นอน บัตรจะมีก็มีเลย บัตรจะไม่มีทำยังไงก็ไม่มี แต่ว่าในส่วนต่อไปนะครับ คือตอนท้ายของคำตอบเนี่ยก็จะบอกว่าสามารถมีได้นะ เพราะว่า ตัว ปุตตะเนี่ยไปตกวินาศแล้วก็ลาภะ ในตอนจบเนี่ยก็บอกได้ว่ามีได้ มีโอกาสมีอยู่ แต่ต้องใช้เวลาหน่อยในลักษณะนั้น โอเค